ขุดหาสาเหตุเวียร์-เบลล่าที่รักไปต่อไม่ได้ หรือเพราะพฤติกรรมฝ่ายชาย เหลือคงไว้แต่สถานะพี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้นสำหรับคู่ของเบลล่า ราณี ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาพูดผ่านสื่อว่าได้เลิกกับอดีตหวานใจอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ยุติความสัมพันธ์รัก 9 ปีลงแล้ว แต่ทั้งนี้แฟนคลับยังคงรอให้เวียร์ออกมาพูดในส่วนของตัวเองบ้างและลุ้นว่าวันงานอีเวนต์วันที่ 12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ฝ่ายชายจะออกมาพูดอะไรหรือไม่ ล่าสุดชาวเน็ตหลายคนได้มีการขุดกระทู้พันทิป ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกเขียนขึ้นมาเมื่อปี 2556 เผยถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ความคิดเห็นดังกล่าวนั้นบอกว่าถึงแม้เวียร์จะไม่เจ้าชู้แต่ก็ไม่สามารถเลิกนิสัยเดิมๆของตัวเองได้ ทั้งการติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ต้องดื่มทุกวัน และการสูบบุหรี่อย่างหนักๆ รวมถึงการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หลายๆคนลงความเห็นว่าอดสงสัยฝ่ายหญิงไม่ได้ เป็นใครเจอแบบนี้ก็คงต้องเลิก และบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกเรื่องปัญหาที่เบลล่าต้องอดทนมาตลอด แม้จะบอกให้เลิกกี่ครั้งก็ตามแต่ฝ่ายชายก็มักจะบอกว่ามันเป็นนิสัยของผู้ชาย จะให้เลิกได้อย่างไง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเทนนี่เอนเตอร์เทน ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ